ลูกของใครไม่สำคัญ ศิษย์ฉันนั้นคือลูก ฟูมฟักรักพันผูก สอนให้ลูกเป็นคนดี สวัสดีครับกลุ่มหกรวมกันเป็นกลุ่มหกน่ารักสู้ซ่าครับ
ครูครับอุตรดิตถ์เขตหนึ่งครับ
ครูบีศรีสะเกษค่ะ
ครูจุนครับนครสวรรค์ครับ
พลครับสพปยี่สิบสี่กาฬสินธุ์ครับ
โอเวทครับสพสิบสองนครศรีธรรมราช
ครับครูก๊อฟครับเอกราชรัตนาจากหนองแวงวิทยาสองสามสิบครับ
ครูเพลินค่ะสุรินทร์เขตหนึ่งค่ะ
ครูแชมป์สพปปทุมครับ
ขอเชิญครูป๋อยนำเสนอรูปแบบของกลุ่มหกเลยนะครับชัดเจนกระชับรวดเร็วนะครับ
อาจจะไม่รวดเร็วนะคะเพราะถือไมค์เมื่อไหร่คือยาวทันที ต้องขออนุญาตนะคะว่านักเรียนในการขับเคลื่อนในการป้องกันแก้ไขปัญหาภายใต้กรอบของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนซึ่งเชื่อว่าคณะครูทุกท่านแล้วก็ ผู้นำนักเรียนทุกคนน่าจะรู้ว่ากรอบ ไหมคะโมเดลปินโตโมเดลเมื่อกี้ค่ะคือกรอบของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะซึ่งสำคัญที่สุดโมเดลของเรากลุ่มหกที่ต้องการก็คือสุดท้ายก็คือเครือข่ายค่ะ พลังเครือข่ายที่สำคัญที่สุดที่คณะครูทุกคนสถานศึกษาทุกที่ต้องการก็คือเครือข่ายนักเรียนใช่ไหมคะทุกท่านของสถานศึกษาแต่ละที่อย่างเช่นแม่สายประสิทธิศาสตร์ก็จะไปพิมพ์งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผนวกกับงานส่งเสริมกิจการนักเรียนนะคะทีมทำหัวใจสำคัญของทีมทำก็จะเป็นคณะครูที่ปรึกษา แต่สุดท้ายแล้วทุกทีมจะขาดไม่ได้ก็คือเครือข่ายความร่วมมือณเวทีนี้เครือข่ายที่สำคัญที่สุดก็คือนักเรียน นะคะนักเรียนประโยคหนึ่งที่อยากบอกว่ารู้ให้ลึกรู้ให้ซึ้งเข้าให้ถึงปัญหาแก้ให้ตรงแก้ให้เป็นพร้อมอยู่เคียงข้างและให้โอคิดก็คือเมื่อคุณผ่าน การอบรมในครั้งนี้เสร็จปุ๊บคุณจะกลับไปขยายผลความรู้ตรงนี้ไปสร้างพลังยังไงไปใช้กลไกยังไงคุณจะสรุปโมเดลทั้งหกกลุ่มของโมเดลนักเรียนนะคะอยากให้ว่าณวันนี้ทุกสถานศึกษาน่าจะมีโมเดลในการขับเคลื่อนภารกิจตรงนี้เป็นโมเดลเดียวกันจะได้ขับเคลื่อนกันไปพร้อมทุก ทุกโรงเรียนทั่วประเทศหวังสูงสุดว่าในรายกลุ่มหลังจากที่เรากลับไปยังเขตพื้นที่ของเราปุ๊บ เด็กๆแล้วก็รวมถึงคณะครูทุกท่านจะจับโมเดลใดโมเดลหนึ่งเป็นโมเดล นำร่องนะคะนี่คือคงต้องฝากกับผู้ใหญ่